ท่านอย่าลืมนะพี่น้องผมจะแนะนำอะไรอย่างหนึ่ง การขัดแย้งระหว่าง กลุ่มอะห์ลุลหะดีษกับกลุ่มฟุกอฮะนะเป็นคิลาฟุลกอดีม เป็นการคิลาฟที่มันมีมาแต่เนิ่นนาน คิลาฟมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วท่านพี่น้องคิลาฟในเรื่องอะไร บรรดาฟุกอฮะ ให้ความหมายคำจำกัดความคำว่าอัสซุนนะห์นั้นแปลว่าอันมันดูบ แปลว่าชอบให้กระทำซุนนะห์ ซุนนะห์นะที่ฟุกอฮะนะครับพี่น้องอย่าลืมนะก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องของเราว่าคีลาฟดออีฟนั้นคืออะไร เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อน บรรดาฟุกอฮะบรรดานักวิชาการทางด้านฟิก ทั้งหมด เป็นนักฟิกอย่างเดียวนะ พวกเขาทั้งหลายให้ความจำกัดความคำว่าอัสซุนนะซุนนะท่านนบีนะแปลว่าอันมันดูบ สนับสนุนชอบให้ทำ แต่ถ้าเรามาในหนังสือกุตุบอาลุลหะดีษไม่ว่าจะเป็นกุตุบ มุสตอละหะดีษกุตุบญัรและตะดีล อาลุลหะดีษหรือปราชญ์ด้านหะดีษเขาให้ความหมายว่าไงคำว่าอัลหะดีษนี่คือมาอูดีฟู อิลันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะมินเกาลินเอาฟิอลินเอาตักรีริน เอาคุลุกินเอาคอลกินเอาคุลุกิน เห็นไหมท่านพี่น้อง มันต่างกับฟ้ากับดินเลยบรรดานักหะดีษปราชญ์ด้านหะดีษเขาบอกว่าคำว่าซุนนะห์คือทุกอย่างที่มันอ้างอิงหรือพ่วงไปถึง อ้างไปถึงอิลันนบีอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามไปถึงท่านนบีอะลัยฮิศอลาตุวัสสลามนะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนบีก็เป็นซุนนะห์การกระทำในกระทำของท่านนบีก็เป็นซุนนะห์นบีกล่าวว่านบีทำอย่างนั้น หรือตักรีรนบียอมรับในเรื่องนั้น นะ เอาคอลกินเอาคุลุกินไม่ว่าจะเป็นคุณลักษณะ หรือมารยาทต่างๆจริยธรรมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือความหมายของคำว่าซุนนะห์ณที่มุฮัดดิซีน ซึ่งมันต่างกับความเข้าใจของบรรดานักฟิก ทีนี้นะพี่น้อง นะ บรรดานักฟิก ถึง จุมฮุรถึงบอกว่าการจัดแถวนั้นเป็นมุสตะฮับ ชอบให้กระทำ ชอบให้กระทำนะ ทีนี้การที่เขานะ คือชอบให้กระทำการจัดแถวให้แนบชิดส่วนการละหมาดยืนห่างกันนั้นเขาบอกว่าเป็นมุสตะฮับส่วนการละหมาดยืนห่างกันนั้น นะ เขาบอกว่าเป็นมักรูอันนี้มันก็ยังไปไม่รอด ก็ยังไปไม่รอดผมถึงบอกอธิบายมาแต่ต้นแล้วคำว่ามักรูนะที่มุตะกัดดิมีนั้นคือตะฮรีม นะจนจะตะฮรีมตันซีฮีหรืออะไร ตะฮรีมีก็บรรดาฟุกฮะเขาแยกไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความหมายคำว่ามักรูไม่มีคำว่าน่ารังเกียจ นะ วะกัรฮะอิลัยกุมุลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักรูสำหรับพวกท่านในเรื่องกุฟร ฮะเรื่องกุฟรมันเป็นมักรูเหรอ หรือว่าอะไร วะฮัรรมะอะลัยกุมุลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน หลักฐานอันเดียวของยุมฮูรที่เขาตอบโต้ และของมุตะกัดดิมีนที่เขาได้บอกเอาไว้นี่คือหลักฐานของเขาไม่มีเป็นไปไม่ได้มักรุไม่ได้แปลว่าน่ารังเกียจหรือมักรูอะไรนะมันมักรูไอยาเส้นยาสูบมันมักรูไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮารอมครับท่านพี่น้อง ฉะนั้นโต๊ะครูคนไหนที่ยังเล่นยาสูบเล่นยาเส้นนะ เตรียมไว้เลยในมัซฮับของอบูฮานิฟะห์บอกอัตตะฮรีมเลย นะแต่ผมก็แปลกใจท่านพี่น้องนะครับ อันนี้พูดถึงพูดเล่นๆนะพูดเล่นๆนะบรรดาพวกกากาพวกบาบาพวกคนเฒ่าคนแก่พวกลุงพวกอะไรคุณอาคุณลุงอะไรของพวกเราที่มาจากปากีสถานมาจากอัฟกานิสถานพวกปกตุนพวกปาทานทั้งหลายเนี่ยนะมาเนี่ยเล่นยาอย่าเล่นนอสวาร์นี่ภาษาปกตัวเรียกนอสวาร์อะไรที่เอาไว้อมใต้ดินนะพวกแขกปาทานจะใช้นอสวาร์มาถึงปุ๊บเนี่ยอมนอสวาร์กันหมด แต่อาหารทะเลกะปิน้ำปลากินไม่ได้ฮารอม อันนี้ฮานาฟีแต่ฮานาฟีบอกว่ายาเส้นยาสูบเป็นฮารอมไม่เอา <laughs> ท่านพี่น้องผมถึงบอกว่าพูดเล่นๆนะพูดเล่นนะแต่มันก็เป็นจริง